เกือบมา
โอ้ย Fifteen forty. หมอระวัง โอ้
ไหวเลยนะโอเล่นี่ ไว้
บอลมันสูงเลยมันมันเบียดแค่ เราคุณหมอหมอบอล เยี่ยมคุณหมอสวยมากรอบอลตอบทุบ นั่นแหละมีจังหวะรอ เพราะบอลไม่มี ไอ้ สปริง หมอเดิน ต่ำบอลต่ำไปแล้ว
บอลตับ
หมอยืนห่าง Forty, fifty.
ถอดแล้วถอดแล้ว
บอลออกแล้วอีกอะ
เฮ้ย ไป Yeah.
เริ่มต้นดิ
ไม่เกรับเดียวเลย ไม่ต้องโอเค ได้เลย อืมเดือดอีกแล้ว ลงเนี่ย เอา
เริ่มต้นดิ ออกไปแล้วลูกมันลอย
เออพวกเบียร์อีกแล้วเลย
Second serve.
เดี๋ยวกันต้น ขี้เกียจย้ำหลอกเราเลยมันใกล้
เออล็อกได้ทุกลูกตอนนี้
เดี๋ยวโดน เข้าเม็ดตา
ไม่แล้ว ขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เติมที่รับ หมอ หมอ เอา โอ้ลงลงลง โอ้โหเยี่ยม สวยมากคุณหมอ แหมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แชมป์แน่นอน ปีนี้แชมป์แน่นอน อ๋อ good volley โอ้โห โอ้ขึ้นปวดเลยลูกนี้ ไม่ธรรมดา เยี่ยมเยี่ยมคุณหมอ เต็มที่แล้ว
เอาได้ได้บัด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 
ไม่ทันว่าแล้ว นี่ ผมครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวสิ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดียว หมอตุ๊ก ไอ้ยา
สรวี
ไม่ถึงจะฝืนปล่อยได้นี่ผมยืนอยู่
โอเค
นิดเดียวนิดเดียว
วันโฟโฟวันนะ
โอ้วัน เฟเดอเรอร์มานี่เฟเดอเรอร์มาสมุยอ่ะ
ค่ะ อ้าวมาสมุยเหรอ
อ่าอยู่สมุยนี่ตอนนี้อ่ะ
อยู่โฟร์ซีซั่นหรือเปล่า
อยู่ร้านอาหารไหนไม่รู้เห็นแกส่งรูปมาให้ผมดู
อืม
พนักงานถ่ายรูป
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตี
เมื่อวานอยู่กรุงเทพ
ตีทีนี้กับผมกับว่าเจ้านี้
อ่าใช่เห็นเมื่อวานลงข่าวอยู่กรุงเทพใช่ไหม
เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวดิ
ตามสู้นาย หมอเดินเข้าไปเดินเดิน
<laughs>
เดินก็ขยับค่อยขยับดีเข้าไปเรื่อยๆ
Thirty fifty.
ไอ้ยาสวยแล้วพี่บอล ดักทางถูกเลย เสียได้แรงไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา forty thirty ไอ้เหี้ย
ดีน้ำยังไม่เกมไหม
เกม
ดีน้ำสิสิมาที ดู เอรี่ ทูโบ เย่เข้ามา
เฮ้
เซิร์ฟฮันเด ทูฮันเดเมตร เย่ไปเลยไปเลย
ไอ้ยะ นะ ได้ดีแล้ว
ไป ดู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  ทางคืนไม่ได้
Forty love.
Yes.
Game. ได้ไหม
อ่านเต้มีน้ำโฟซี่
Four three.
โอ้ดูกัน
ดีกว่าเลย
เดี๋ยว ฮะ
อ๋อ
เลือกเลยไปยังไม่บังคับ จ้า นี่แหละ ทุกคนเลย
เยี่ยมเยี่ยมสวยมาก ยอดเลยนี่แค่นี้
ได้เลย ไอ้ที่โพส
เยี่ยมเยี่ยมหมอ ไม่ทันถอยไม่ทัน เยี่ยมเยี่ยม สวยมากสวยมาก
สกอร์ สีเหลือง หก สีดำสาม จบแล้วใช่ไหมคะ?